ปากมาเป็นบุญเนาะ เอาสังขารนี่มาเตือนตัวเองว่าสักวันเราเห็นคนแก่
ค่อยๆเดินค่อยๆก้าวเข้าไป
เหมือนรถติดไฟแดงสักวันเราก็ต้องติดไฟแดงเหมือนเขานั่นแหละไม่มีไฟเขียวตลอดหรอก
จับมือลูกด้วยล่ะ ไอเดินลงไป
จากนั้นเราก็เตือนตน
เข้าไปเถอะเดี๋ยวแม่พาไป
เนี่ยดีกว่าให้คนอื่นเตือน
อ่ะไปแม่เดินไป
ถ้าผู้หลักผู้ใหญ่เตือนหวังดีแนะนำในทางที่ดีเราก็อย่าเพิ่งเดินหนีฟังเขาก่อนเนาะ
เออแม่เอาเหรียญให้หยอดไปเดินไป
บางคน แก่แล้ว
ไปเดิน
ไร้สาระนะ
เออไปดูดิเหรียญให้หยอดนะมี
หาว่าคนแก่ที่บ่นจู้จี้จุกจิกไปอีกโอ้ยอย่าไปหลงในรูปอย่าไปหลงในร่างกายเขาเรียกว่าคนหลงโลกเราอย่าไปหลงมันเนาะโยม
อันลิงไงลิงเจ๊กเกียกตัวใหญ่เห็นไหมนะ
มัจจุราชได้หลอกล้อมรูปนี้มาก็มีแต่หลอกให้กินให้ดื่มให้เที่ยวให้เล่นโอ้
เห็นไหมตะลิงเจ๊กเกียกนน ลิงกำลังกินอะไรยุนโตะ
ยพระยามาร
กินผลไม้
มารปาลีไม่ดีเลยมีแต่มารไปเที่ยวไปกินไปเล่นไปเฮไปหา
ทุเรียนเหรอ กินทุเรียนหรือกินอะไร กินอะไรลูก
กินเที่ยวเที่ยวนอนไปวันๆมันไม่เกิดสาระประโยชน์เราเอาร่างกายนี้เอาไปเป็นไวยาวัจกิจก็ได้
เหรอทุเรียนเหรอ
เอาไปช่วยเพื่อนบ้านก็ได้เขาจะย้ายบ้านย้ายเรือนเอาไปช่วยเอาแต่ค่าน้ำมันก็พอพอนี่ก็ถือว่าเราได้ช่วยเหลือเพื่อนมนุษย์ คนเรามันมี มันก็มีวันหมดแต่ความดีที่สร้างที่ฝากมาเพื่อกูไม่หมดเลย ถึงแม้เราจนขอให้เรารวยน้ำใจเนี่ยโอ้สุดยอดเลย เป็นเศรษฐีไม่ใช่ว่ามีทรัพย์ เศรษฐีนี่เป็นผู้ใจบุญก็เป็นเศรษฐีได้แล้วนะก็เรียกคนมีคนรวย ถ้าอยากเป็นเศรษฐีเราต้องใจบุญ
ไม่เข้าไปข้างในเหรอ
ในตรงนี้นี่นะเศรษฐี
มันทางเข้าตรงไหนอ๋อนั่นไงทางเข้าไปเดินเข้าไปข้างในก่อน
เขาก็เปิดลง ทานก็เรียกเศรษฐี เนี่ยเรารู้จักแบ่งปันเพื่อนบ้านข้าวปลาอาหารที่อยู่ที่อาศัยอย่าไปหวงอย่าไปแหนเนาะ เรามีปากก็เอาปากไปพูดแต่สิ่งที่ดีๆอย่าไปยุยงส่งเสริมให้ครอบครัวเขาแตกเขาแยกอย่างนี้เขาก็เรียกว่าปากไม่ดี
นั่นทางเข้าไปเดินเข้าไปหนุน ตาหันหน้ามาสิ
ใจเราก็คิดเป็นบุญเป็นกุศลจะพูดออกไปเราก็พูดด้วยกุศลผลพระบุญที่
ไปทางเข้า ทางเข้าฐานนะ
ผู้ได้ฟังแล้วก็
ขภูมิ
ไอ้นี่พูดปากยังพูดเป็นบุญ เอาปากมาเป็นบุญเนาะ เอาสังขารนี่มาเตือนตัวเองว่าสักวันเราเห็นคนแก่
ค่อยๆเดินค่อยๆก้าวเข้าไป
เหมือนรถติดไฟแดงสักวันเราก็ต้องติดไฟแดงเหมือนเขานั่นแหละไม่มีไฟเขียวตลอดหรอก
จับมือลูกด้วยล่ะ ไอเดินลงไป
จากนั้นเราก็เตือนตน
เข้าไปเถอะเดี๋ยวแม่พาไป
เนี่ยดีกว่าให้คนอื่นเตือน
อ่ะไปแม่เดินไป
ถ้าผู้หลักผู้ใหญ่เตือนหวังดีแนะนำในทางที่ดีเราก็อย่าเพิ่งเดินหนีฟังเขาก่อนเนาะ
เออแม่เอาเหรียญให้หยอดไปเดินไป
บางคนแก่แล้ว
ไปเดิน
ไร้สาระนะ
เออไปดูดิเหรียญให้หยอดนะมี
หาว่าคนแก่ที่บ่นจู้จี้จุกจิกไปอีก ไปวัดมา
ไปทางโน้นก็เดินไปทางโน้น
พระก็เปิดหลวงพ่อพระครูอุดม
เออก็ทางออกนี่แหละเดี๋ยวพาไป เออฮะ ไปมาทางนี้
ตอนนี้สรีระหลวงพ่ออยู่ตรงไหน
อือฮึมาทางนี้
ขึ้นบนศาลา ศาลาใจ
ไม่ไปเหรอ
เดียวเนาะ ตอนนี้ย้ายมาอยู่ตรงนี้แหละ
เออไม่ไปก็ออกไปไปจุนตัวก็ไปกับป๊าป๊าไป
วิหาร ท่านนายกเข้ามาแล้วก็เป็นประธานสงฆ์ก็
จะไปเอง
เออไปเองก็ไปเองไปนั่นไปหยอดเหรียญนั่นแรกนะเออเออไปไปป๊าป๊าไปกับเออ
พี่เป็ดมานี่
อ่าฮะ
พี่เป็ดอันนี้พี่เป็ดเงิน
วัดอุดมพืชคลอง13
เป็นถ่ายรูปให้ลูกหน่อย
พอยังไปต่อยัง ก็เดินไปเดินไป
เด็กน้อยไปเหยียบ
อ่าอีกน้อยเสียบตูดไปจนตัวเดินไปกับป๊าป๊า อืม
ท่านสาธุชนผู้ที่มาถวายสังฆทานแล้วก็ได้มาถวายค่า สาธารณูปโภค นะกับทางวัด ที่ ทำให้เกิดแสงสว่างสำเร็จซึ่ง
ตัวเป็ด รูปต่างๆใครทำผิดก็จะโดนทำโทษ
สุขในชีวิตสว่างไสว ร่มเย็นเป็นสุขมีกินมีใช้อุดมสมบูรณ์
เป็ด
ก็คือเป็นค่าน้ำค่าไฟ อานิสงส์ที่เราจะได้รับก็คือทำให้เกิดแสงสว่าง
เห็นฝั่งนี้ยังล่ะฮะ
สำเร็จซึ่ง
เออโครงกระดูกน้อยเออ
ในชีวิตสว่างไสว
อันนั้นอะไรยักษ์ยักษ์ขี่เสือเหรอเห็นไหมตะ
ร่มเย็นเป็นสุข
เห็นยักษ์ขี่เสือไหม
มีกิน
ข้างหลังตาไงยักษ์อ่ะ
มีใช้ อุดมสมบูรณ์ทุกประการ
เห็นยักษ์ไหมน่ะนางยักษ์ เห็นไหมนางยักษ์ <laughs> ไม่เห็นนางยักษ์เหรอ <laughs> เพิ่งเห็น
แล้วก็อานิสงส์ที่เราได้ถวายสังฆทาน
ตาตกใจ
อานิสงส์จะไม่มีโอกาส
ตกใจเหรอตกใจยักษ์เหรอ
ได้พบ
<laughs> ว่าทำไมเขาเป็นรูปปั้นเฉยๆเอาปั้นมาให้เด็กดู
สิ่งที่ ลำบากยากแค้นเราจะไม่เจอเลยสำหรับชีวิต
ว่านี่ตัวยักษ์มันเป็นอย่างนี้
อานิสงส์ที่เราได้ถวายสังฆทาน
เห็นไหม เออ
น้องเห็น
เออ
มีแต่ความสุขอุดมสมบูรณ์ทั้งภพนี้และภพหน้า
เออ ตัวยักษ์ อืม
แม้จะไปเกิดในภพใด
อันนั้นอะไร อันนั้นท้องเหรอ
ก็มีแต่ความสุขความเจริญ
นมยาวไหม นมใหญ่ไหม
บริบูรณ์ไปด้วยลาภยศ
เออ ช้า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 ๆเออ
โภคทรัพย์ พ้นทุกข์ทั้งปวงเสวยสุขสมบัติทั้งสามประการ
อืมอืม
อย่างเพียบพร้อม คือ
ไหนไหน
มนุษย์สมบัติ
อุ้ยอันนั้นอะไรใหญ่อะ
สวรรค์สมบัตินิพพานสมบัติ
อะไรอะ ช้างใหญ่เหรอเคย
เมื่อสิ้นอายุจะไปเกิดเป็นเทพบุตรเทพธิดา
<laughs> เจตาถามว่าตัวอะไร
สถิตอยู่วิมานทองบนสวรรค์ แม้บุคคลนั้นเข้าสู่นิพพานและอานิสงส์ก็ยังไม่หมดแค่นั้น อานิสงส์ยังมีมากแค่นั้น ยังมีมากกว่า และก็อานิสงส์ที่เราได้ทำบุญ กระเบื้องวิหารอุดมไปด้วยวิมานแก้ววิมานทองพร้อมบริวารนะ
คนขี่กระต่าย
แล้วก็อีกอย่างอานิสงส์ที่เราได้พิมพ์หนังสือธรรมะแจกหรือว่าหนังสือสวดมนต์
อันนั้นงูยักษ์เห็นงูยังล่ะ ตาเห็นงูไหม
จะเป็นผู้ มีปัญญา เฉียบแหลมสามารถรู้และเข้าใจในสิ่งต่างๆได้ดี แก้ปัญหา
นู่นเดินไปต่อทางนู้นเดินไปทางนู้น
ตรงนี้เลยครับ
เราอยากจะอยู่กับแม่
อยู่กับแม่ก็ไป ไปเดิน
แม่ดูนี่
งูยักษ์
แม่นะคือมูชาองค์ใหญ่
อ่ะ อันอะไร อันงูยักษ์องค์ใหญ่
พ่อแม่เจ้ากรรมนายเวร
ไม่มูชา
รวมๆเลยเจ้ากรรมนายเวรครั้งสุดท้าย
เอออันอีกานี่มาดูนรกอะไรเขาเรียกอะไร
มันจะได้เปลี่ยนบุญเปลี่ยนรหัส
สวรรค์ภูมิ
ไม่มีม้า
กรรม เนาะ บุญกระเบื้องนี่เปิดบุญเปลี่ยนรหัสกรรม
นี่แหละอีกาอีกากิน
กรรมใดที่ทำแก่ผู้ใดก็จะได้เปิดบุญ
นี่นรกใช่ไหมเขาเรียกนี่ ใครทำไม่ดีจะโดนลงโทษใช่ไหม
เปลี่ยนรหัสกรรม
นี่หมาป่า
ถามว่าไม่มีใครแก้เราแก้ได้
แล้วก็มีอีกาอีแร้ง
คือ
เห็นปะ
หนักให้มันเบาบาง
เห็นไหม ตัวใหญ่เลยมาเดินมันมา
แต่จะให้หมดเลยไม่ได้
แม่นี้มีกองโดงกัด
เออ
ขนาดยาฆ่าเชื้อที่มันที่ว่าแค่โน่นแค่นี้เขาก็อยากให้มีติดเชื้อนิดหน่อยมันไม่หมดสักทีเดียว
มีโครงกระดูกด้วย ข้างล่างมีอะไร ข้างล่างเป็นโครงกระดูก
แล้วก็วิธี
ข้างล่างเป็นโครงกระดูก
ทดแทนบุญคุณพ่อแม่
ตายด้วย
เออคนตายด้วย
หนึ่งต้องประพฤติตัวอาธรรมอย่าทำให้เสื่อมเสีย ชื่อเสียงวงตระกูล ของท่าน รักษาน้ำใจของท่านโดยเฉพาะคำพูดอย่าให้ท่านได้น้อยใจหรือเสียใจเป็นอันขาดสอง
เห็นไหมตาเห็นไหมนะ หัวกะโหลกเห็นยัง นู่นกะโหลกใหญ่เห็นยัง
ต้องเลี้ยงดูพ่อแม่ ตอนที่เรามีกำลังแล้วก็คือมีฐานะดีขึ้นแล้วแม้ไม่ดีเราก็เลี้ยงได้พ่อแม่เนาะ
กะโหลกใหญ่ เออกะโหลกใหญ่
โดยเฉพาะยามที่ท่านตอนชราให้เราเอาใจใส่เรื่องของท่านทั้งอาหารการกินที่หลับที่นอนสุขภาพเจ็บไข้ได้ป่วยเราต้องดูแล
อืม อืม
เราอย่าลืมนะตอนเราแบเบาะยุงก็ไม่ให้ไต่ไรก็ไม่ให้ตอมนี่พ่อแม่สุดยอดเลยท่านลองมาอ่านดูสิ
อันนี้งูยักษ์
พอเราได้ศึกษาธรรมะอ่านหนังสือเกี่ยวกับบุญคุณนี่
ค่อยๆเดินลงมา
ได้เข้าใจธรรมชาติมากขึ้นหนึ่งไม่ติดใจเอาความกับใคร
อ่าฮะไฟ อันนี้เป็นไฟเพลิงไฟ
คนเราย่อมโมโหหลงไหลก็เหมือนเราเหมือนเมื่อก่อนใช่ไหมก่อนที่จะเข้ามาถึงระดับนี้
ช้าๆนี่เปลวไฟ กำแพงไฟทางเข้า
เราก็เป็นเหมือนเขามาก่อน
ทางเข้านรกหรือเปล่าเนี่ยทางนี้ทางเข้านรกหรือเปล่า
ก่อนที่จะมาอยู่จุดนี้ได้มันก็ไม่เบา
ไปเดินไปนั่นเดินไป
ล้มลุกคลุกคลานในอาชีพในการงานค้าขาย ฉะนั้นเราก็ต้องเข้าใจกันเนาะท่านสาธุชนเปิดใจให้กว้าง
อันนี้อะไรนี่ไงม้าโพนี่เห็นไหม
รักคนอื่นเข้าใจคนอื่นให้มากขึ้นให้เอาใจเขามาใส่ใจเรานะถูกแล้ว
นี่ ม้าโพนี่
เอาใจเราไปใส่ใจเขานะคงยากแต่ก็ไม่เข้าใจ
อันนั้นม้าอะไร เดินเข้าไปเดินแพะ
เนาะ
อันนี้ขี่แพะ
ในเมื่อเรานี่ได้มาบอกบุญชี้ทางออกบอกทางเดินให้กับสาธุชน
แพะไหม เออ นี่คนขี่แพะ
เราก็ไม่เก่งยังเป็นมนุษย์ปุถุชนเหมือนกันกับเขา ย่อมมีเผลอมีพลั้งไปมั่ง สมัยยังหนุ่มยังแน่นไม่เคยหันหน้าเข้าวัด ไม่เคย พอเราอายุเยอะมากขึ้นจะ60แล้วเริ่มเข้าใจแล้ว ชีวิตมันเดินไปข้างหน้าอายุก็ไปข้างหน้าเหมือนกันเหมือนเข็มนาฬิกา6 โมงเช้า7 โมงเช้า8 โมงเช้า10 โมง 11 โมงสายแล้ว
นรกภูมิ
พอบ่ายคล้อยไปแล้วก็จะโน้น 4 โมง 5 โมงแล้วก็มืด
อันนี้ทิ่มไปที่ท้อง
มืดก็เหมือนชีวิตมันปิดแล้ว70
นี่หอก
80จะทำความดีอะไรต้องพึ่งลูกพึ่งหลานอุ้มโจมหิ้วปีกขึ้นรถขึ้นลาไปทำบุญที่วัดจะเป็นภาระลูกหลาน
เจ้าชายสิทธัตถะ
ตอนนี้ท่านคิดถูกแล้วไม่เป็นภาระให้ใคร
ทรงประสูติ
กำลังวังชาอย่างนี้เอามันมาทำบุญดีกว่า ไม่ต้องเอาไปหาเรื่องหาราวหาอย่างอื่นนี่หาบุญเข้าตนโอ้สุดยอดอนุโมทนากับทุกท่าน นี่ตั้งแต่เช้ามามาถวายสังฆทาน มาทำบุญกระเบื้องตัวเนี่ยของแท้ของจริงเหมือนเพลงเขาร้องของแท้ของแท้เลย
เจ้าหญิงอันนี้เจ้าชายสิทธัตถะ เจ้าชายสิทธัตถะกำลังเกิดแล้วก็เดินบนดอกบัว เดินบนดอกบัว
นะท่านสาธุชนโอ้ย
แล้วก็มีเทวดานางฟ้า
บอกบุญแล้วก็อยากให้ท่านทำได้ถูกที่ให้เรามาพิจารณาร่างกายจ้าวางวัจจะอนุโมทนาด้วยเนาะสาธุสาธุสาธุ
มา ช่วยอุ้มชู
ให้เราพิจารณาว่าร่างกาย เกิดมาหลายปี
ไหมเจ้าชาย เจ้าชายเดินเห็นยัง
ไม่เห็นว่าจะดีสวยงามสักเพียงใดผิวเปล่งปลั่งดังดวงจันทร์อังอำไพนานปีไปหนังกับเหี่ยวเรี่ยวแรงก็ไม่มี
นะ เจ้าชายเดิน เจ้าชายเดินบนดอกบัว เห็นไหม กำลังชี้ <laughs> ทำดี
เอ๊ะไม่เที่ยงแล้วสินี่มีพิรุธ
<laughs> อ่า
ฟันก็หลุดผมก็งอกออกจากแผงตากับฝ้า